สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ถนนทรงวาดค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชิม 5 ร้านดังในตำนานในย่านทรงวาดค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ ร้านอุไรห่านพะโล้นั่นเองค่ะ ร้านเก่าแก่ในตำนานที่อยู่คู่ทรงวาดมานานนะคะ ค่ะได้มาแล้วนะคะ นี่ก็คือห่านพะโล้ของเรานั่นเอง อันนี้จะเป็นไซส์กลางนะทุกคนเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเป็นแบบ feel น้ำพะโล้จะมีน้ำจิ้มนะคะ เปรี้ยวๆซีฟู้ดค่ะ ค่ะทุกคนตัวเนื้อห่านเนี่ยเปื่อยๆแล้วก็เคี้ยวง่ายมาก เนื้อนุ่มมากนะคะ แล้วก็ ตัวน้ำซุปเนี่ยจะมีกลิ่นหอมเครื่องเทศอ่อนๆรสชาติกลมกล่อมมากต้องลองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปร้านซาลาเปาที่อยู่คู่ทรงวาดมานานนะคะ ร้านนี้เนี่ยชื่อว่าร้านกู่หลงเปา แล้วก็เป็นร้านที่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นแล้วมีสูตรเนี่ยกว่า100 ปี เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปร้านนี้กัน ทุกคนได้มาแล้วนะคะซาลาเปาร้านกู่หลงเปาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมหน้าร้านเลยให้ดู จะมีความหอมแล้วก็หวาน แต่ไม่ได้เป็นหวานที่หวานมากนะคะ ทุกคน มาลองชิมกันนะคะ ทุกคนที่ร้านกู่หลงเปาค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ต้นซอยของถนนทรงวาดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินขนมจีบเจ้านี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเจ้าเดียวที่ใส่ไข่เจียวสับอยู่ในขนมจีบค่ะ จะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Signature ของขนมจีบคือไส้หมูนะคะ พอดีมันมาทำมาตั้งแต่รุ่นอาเหล่ากงอากง รุ่นพ่อของพ่ออีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งหมด 80 กว่าปีจะเข้า 90 แล้วล่ะ นับมาใช่ อันนี้รุ่น 4 อันนี้ก็เป็นของเก่าโบราณตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะคะ เราอนุรักษ์ของเก่าก็คือซึ้งทองเหลืองใช่ สืบทอดมาเป็นของเก่าแก่นะจ๊ะก็เลยต้องใช้ซึ้งทองเหลืองตลอดเป็นสัญลักษณ์ของที่ร้านคือร้านขนมจีบอาเหลียง
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ขนมจีบ เจ้าดังในย่านทรงวาดนี่ คือแป้งนุ่มมากแล้วก็ รสชาติคือกลมกล่อมพอดีพอราดน้ำจิ้ม อร่อยมากควรมาตามกันนะ
ครึ่งแรกจบแล้ว อีกสองร้านที่เหลือรสชาติยังคงเข้มข้นเหมือนเดิม ติดตามต่อได้ใน Old but Gold ตอนต่อไป